โอ้ มาครับก็สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็มาพบกับผมนะช่องยูทูบนะคิงผักกางมุ้ง แล้วก็สวัสดีครับไปยังเพจเพจเฟซบุ๊กนะ ไม่รู้นะรู้จักยาวพี่น้องบายคิงผักกางมุ้ง คลิปนี้ก็มารับชมครับน้าพงษ์สายโหด แต่วันนี้น้าพงษ์สายโหด เปิดแปลงใหม่พี่น้อง ประมาณ โอ้เกือบยี่สิบไร่ครับพี่น้อง พงสายจวดกันนะพงสายจวด นี่ครับล้มกลางคลองพี่น้อง ไม้ไผ่โผเยอะครับพี่น้องนี่ครับ เมื่อกี้นี่เรามานี่นะพง ตัดนอนะพี่น้องไปต้มจุ่มนะภาษาใต้นะต้มจุ่มพี่น้อง ชิมกับ น้ำจุ๊บพี่น้องหรือว่าน้ำพริกนะครับ เด็ด การันตีเลยครับ กันนะพี่น้อง แหมบุกป่าไม้ไฟนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายพี่น้องกายไม้ไฟเยอะนะครับ เราก็ไม่เข้าไปใกล้นะพี่น้องเพราะว่า อาจจะขวางการทำงานได้พี่น้อง ต้องอยู่ใน safe zone ครับการถ่ายคลิป จัดหนักจัดเต็มพี่น้อง แรงไม่แรงดูเอาพี่น้องนะพง ไม่ไม้นี่นี่น่าจะน้ำหนักดีพี่น้อง น่าจะหนักครับ แม่ดูครับต้นต้นพี่น้อง ยางยังอ่อนนะพี่น้องแต่ว่ามันหมดน้ำยางครับ เปลือก หน้าตัดนี่ยังดีครับ แต่หมดน้ำยางร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ก็ไม่นานก็น่าจะเข้า วาระนะพี่น้อง แต่ว่าน่าจะทำเครื่องนะครับ น่าจะปิดเครื่องใหม่พี่น้อง โอ้ นนท์ครับพี่น้องมีหัวสีดาด้วยครับด้านบน หัวสีดาครับ เป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะครับ แม่ต้นต้นนี่ใช้ได้ครับพี่น้อง สดครับ สดไม่มีลาย เนี่ยไม้ไฟเยอะมากครับพี่น้อง เป็นห้วยครับตรงนี้ ต้นนี้นะครับมีกล้วยไม้อยู่ด้านบนพี่น้อง นนครับนนครับเดินมาแล้วพี่น้อง หัวดีดาครับ เปิดล็อกใหม่ครับน่าจะเปิดล็อกใหม่พี่น้อง อ๋อยังไม่เปิดครับ น่าจะตีก็ไปพี่น้อง ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว โอ้ เหมือนลูกเหมือนลูกตัดเลยพี่น้อง ตีกอไม้ไฟครับ เหมือนลูกประทัด ครับดังเหมือนลูกตัดเลยพี่น้อง ใส่เต็มล็อกครับพี่น้องเติมล็อกนะครับ โอ้ นี่ครับน่านาพงน่าจะเปิดล็อกตรงนี้นะ น่าจะเปิดล็อกตรงนี้ต่อจากนี้ครับเพราะว่า แกล้มเกลียพื้นที่ครับตอนนี้ เบอร์สามครับเบอร์สาม น่าจะไปเปิดล็อกใหม่พี่น้อง ไปครับก็โอเคครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดรับประกันนะกดไลค์กดแชร์ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ